ที่พวกเราทุกท่านทราบนะครับ ท่านได้พูดในที่ประชุม ไม่ใช่พูดเสียงตามสายผู้ว่าพงษ์รัตน์พบปะพี่น้องชาวจังหวัดตากทุกวันนะครับ ก็เน้นย้ำในเรื่องสถานการณ์ของโลกของประเทศ รวมถึงของจังหวัดตากนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกเราเอง ท่านได้มีการพูดคุยในเรื่องของ
คิวถ่ายบัตรที่ A27 ครับ A27
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดในการออกประกาศนะครับ
A28
ในเรื่องของการป้องกันโรค
A29
ไวรัสโคโรนาส่วนหนึ่ง แต่วันนี้นะครับได้กรุณานำมาตรการต่างๆของทางกระทรวงสาธารณสุข
C3 ค่ะ C3
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ 3 ก
C3 ติดต่อช่อง C จ้า
นะครับ เก็บบ้าน เก็บขยะ เก็บน้ำนะครับ สิ่งที่สำคัญถ้า ยุงลายไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุง นั่นก็หมายถึงว่าโรคภัยต่างๆที่จะมากับยุงลายก็จะหมดไปนะครับ สิ่งที่สำคัญทางท้องถิ่นเอง ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 6 แห่งของอำเภอพบพระ ผมเรียนว่าทุกท่านให้ความร่วมมือกับอำเภอเป็นอย่างดีในการจัดทำแผน พ่นหมอกควันนะครับในพื้นที่เป็นประจำทุกเดือน ซึ่งในส่วนของอำเภอพบพระ เมื่อก่อนที่ปีที่แล้วนะครับก็มี จำนวนผู้ติดเชื้อไข้เลือดออก พอสมควรนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรามีการดำเนินการตามมาตรการต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงความร่วมมือของทางท่านนายกทุกแห่ง สถานการณ์ไข้เลือดออกก็ลดน้อยลง วันนี้พี่น้องจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมกันเป็นพลังนะครับในการ รณรงค์แล้วก็อยากจะให้พวกเราได้ไปสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของพวกเราทั้ง 55 หมู่บ้านนะครับ ก็ฝากพวกเรานะครับให้ไปช่วยกันรณรงค์แล้วก็ช่วยกันดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้นนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชมทุกท่านนะครับ ในการร่วมกันปฏิบัติงานในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับผมธวัชชัยคำแก้วนะครับสาธารณสุขอำเภอพบพระ ในวันนี้นะครับ สาธารณสุขอำเภอ มาทำกิจกรรมการ รณรงค์เฝ้าระวังควบคุมโรคไข้เลือดออกหรือว่าการ Kick Off นะครับ ตามยุทธการขย่มขุนเขา ขึ้นทุกหลังคาเรือนใส่ทุกภาชนะก็คือการรณรงค์ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์นะครับที่เป็น ลูกน้ำยุงลาย ที่จะทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ของอำเภอพบพระครับ ซึ่งสถานการณ์ของ ไข้เลือดออกของอำเภอพบพระ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่ วางใจได้แต่ก็เราก็ไม่ประมาทนะครับซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีนะครับมกราจนถึงเดือนมีนานี้นะครับมีผู้ป่วยที่เราเฝ้าระวังอยู่ทั้งหมด 19 รายนะครับแต่การวินิจฉัยที่เป็นการยืนยัน โรคไข้เลือดออกนั้นยังไม่มีสักรายเลยนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับเราก็จะเชิญชวน ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ในอำเภอพบพระนะครับช่วยกัน ดูแลนะครับน้ำที่ขังอยู่ในบ้านของเราแล้วก็ภาชนะที่อาจจะมี น้ำขังแล้วก็ยุงลายลงไปวางไข่นะครับเราควรจะต้อง ใช้วิธีกำจัดลูกน้ำที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของเราซึ่งคาดว่าในปีนี้นะครับฝนจะ ชุกนะครับตกเยอะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ ยุงจะลงไปวางไข่ได้นะครับก็จะขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องอำเภอพบพระทุกๆท่านนะครับ ได้กันให้ช่วยกันเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกโดยการดูแล สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในหมู่บ้านหลังบ้านของเรานะครับ ทุกๆวัน โดยเฉพาะทุก 7 วันนะครับ สามารถที่จะช่วยลด เรื่องของความเสี่ยงในเกิดไข้เลือดออกของเราได้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ทางจิตอาสานะครับ พัฒนาสิ่งแวดล้อมก็จะมาร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะ เคาะประตูบ้านนะครับ ให้ประชาชนได้ ให้ความร่วมมือในการเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกในครั้งนี้ครับ
ช่วงเวลาเหมาะสมของการวางไข่ยุงช่วงไหนครับเนี่ย
ครับช่วงเหมาะสมของยุงนะครับ ก็คือช่วงที่ 2-3 วันแรกนะครับ ที่ยุง ที่ลงไปเกาะแล้ว วางไข่ในน้ำสะอาด หรือว่าน้ำที่มีภาชนะขังนะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงกลางคืนนะครับจะถึงเช้านะครับ
แล้วยุงที่ นำพาหะไข้เลือดออกเนี่ย ช่วงเวลาไหนฮะที่อันตรายนะครับ
ก็ยุงลายที่วางไข่แล้วมีเชื้อนะครับ แล้วก็ทำให้ ผู้ที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยมันอยู่ในระยะ 14 วันนะครับ ถ้า เราตัดวงจรของมันได้เนี่ยนะครับ ซึ่งวันที่ 10 ถึงวันที่ 14เนี่ยจะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดนะครับ ซึ่งทำให้ป่วยเป็นไข้เลือดออกที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นได้ครับ ถ้าเราตัดวงจรภายใน 14 วัน ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะช่วยเรื่องของการ ลดอันตรายของ การป่วยด้วยไข้เลือดออกได้ครับ
อาการของ ยุงลายกัดแล้วเป็นไข้เลือดออกมีอาการเบื้องต้นเป็นแบบไหนครับ
ครับมันก็จะมีอาการของโรคไข้เลือดออกนั้นนะครับ จะคล้ายๆการเป็นหวัดนะครับ ก็จะมีอาการตัวร้อนไข้นะครับ แล้วก็จะเริ่มมีผื่นออกซึ่งจะเป็นจุดแดงๆนะครับ แล้วก็จะมีความรุนแรงขึ้นก็คือ เป็นเกิดภาวะสูญเสียน้ำนะครับทำให้ เลือดออกตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เลือดกำเดานะครับหรือในช่องท้อง แล้วก็ความดันก็จะลดลงนะครับ ก็อาจจะทำให้ ผู้ป่วยช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ครับ
ถ้าพบอาการเบื้องต้นต้องไปที่ไหนก่อนครับ
ถ้าเรามีอาการ เป็นไข้นะครับ แล้วก็ มีจุดก็ให้ไปที่สถานีอนามัยหรือว่ารพ.สต.ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ซึ่งทางรพ.สต.ก็จะตรวจ เบื้องต้น ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงมากขึ้น ก็จะส่งต่อที่โรงพยาบาลพบพระครับ